สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับบ่าวโน่ ชาแนล คือเก่าครับผมคนเก่าคนเดิมครับผม มื้อนี้เฮากะ มากินข้าวกันครับผมมื้อนี้บ่ได้มากินข้าวเรากินส้มตำพี่น้อง กินส้มตำนะครับผมแล้วก็ ย่าง เท้าไก่นะพี่น้องมื้อนี้ย่างเท้าไก่นะครับพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็ได้ผักนะครับพี่น้องได้ผักมานี่แหละ แล้วก็กับเป๊ปซี่เลยพี่น้อง ครับแฟนตาเขียวครับ มาเลยครับพี่น้องมากินนำกันครับผม ทุ่มหนึ่งย่างอยู่นะครับผมตอนนี้อ่ะ ย่างได้ประมาณนี้อ่ะกิน ไปได้กินร้อนๆได้เย็นจ่อย มาครับพี่น้อง แค่ข้าวเหนียว มือไม่ได้หนึ่งเขา แซ่บๆนำกัน มันเศร้าห่อนเลยว่ามันถืออันนี้ เอามา
คือพัดลมนะ มาเปิดบ่แดงลงไป
เอาแบบนี้เลยพี่น้อง ขอท่านะ นี่ผักบุ้ง สดเอาเลย นี่ผักกาดหิน แซ่บปะ โอ้หินแห้งที่ว่าละ ได้น้ำนะ มาได้พี่น้อง นี่ไหน แซ่บบ่แนวนี่ แซ่บด้วยเหรอ ส้มตำกับนี่ผักกันจ้อง แล้วก็ผักบุ้งครับ ตำให้กัน แล้วก็หอยแครง แล้วอีกกินหยังเราพี่น้อง ได้ละมื้อได้ละเว็นนะครับ เอามันคือฮ้อนเย็นเร็วเลยวะ มันเป็นหยัง อากาศเฮีย มันไหนอะ
เคยกินเบิดบ่
ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ครับ ฝากเพียงแค่นี้แหละครับผมครับ ขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับ แก้ว